ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ธรรมมันเกิด ธรรมคือทุกขังอริยสัจจัง หาข้อยุติไม่ได้ เพราะเราไม่วาง เราเข้ามาพัฒนาตัวเรา เราก็ต้องเข้าใจตัวของเรา เมื่อเราเข้ามาถึงธรรม เราก็ต้องพิจารณาธรรมให้เห็นตามความเป็นจริง ธรรมมันอยู่ที่ไหน รูปธรรมเป็นของใคร รูปธรรมก็เป็นของเรา นามธรรมก็เป็นของเรา แล้วเราจะทำความเข้าใจกับธรรมอันนี้ได้อย่างไร ก็คือวาง ถ้าเราวาง ใจของเราก็จะสว่างขึ้นมา
เราแสวงหาโมกขธรรม แต่พอเวลาธรรมมันเกิด ธรรมมันเกิดคืออะไรที่เรียกว่าธรรม คือทุกขังอริยสัจจัง หาข้อยุติไม่ได้ เพราะเราไม่วาง ถ้าเราวางเนี่ยเราก็หลุดไปเลย เมื่อเรามาถึงธรรมขั้นนี้แล้ว เพราะเราวางไม่ลง ถ้าเราวางไม่ลง เรามาหาธรรม มาแสวงโมกขธรรม แต่พอทุกขังอริยสัจจังมันเกิด แต่เราไม่วาง พอเราไม่วางแบบนี้ มันก็สับสนวุ่นวายไปหมด อันนู้นเราก็ไปยึด ไอ้นี่เราก็ไปถือ อันนู้นเราก็ไปแบก อันนี้เราก็ไปหาบ อันนี้เราก็ไปหาม ทุกอย่างมันก็เลยเป็นทุกข์ทั้งหมด หาข้อยุติไม่ได้ แต่จริงๆมันง่าย มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เพียงแค่เราสลัดมันออกไปเท่านั้น เหมือนกับไฟที่เราถืออยู่ในมือเรา ไฟที่มันอยู่ในมือเราเนี่ยถ่านไฟอยู่ในมือเราเนี่ยมันร้อน เราก็รู้ว่ามันร้อนแต่เรากำเข้า แต่ถ้าเราสลัดออกไปแค่นี้ มันก็หมดแล้ว มันไม่ได้มีอะไร เรามาแสวงหาความบริสุทธิ์ของใจ แต่ก่อนมันจะไปถึงความบริสุทธิ์ของใจ มันจะต้องผ่านทุกข์เสียก่อน ถึงว่าวิริเยทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์อันนี้ได้เพราะความเพียร ถ้าเรามีความเพียรเท่านั้น พยายามสังเกตมันไป ทำความเข้าใจกับมันไป อันนี้แหละที่ว่า ถ้าเราข้ามทุกข์ตรงนี้ไม่ได้ เราจะต้องไปตกอบายแน่นอน เพราะเราข้ามเวทนาไม่ได้ เวทนาเป็นสมบัติของเรานะ ไม่ใช่เป็นสมบัติของคนอื่น รูปก็เป็นสมบัติของเรา เวทนาก็เป็นสมบัติของเรา สัญญาความจำได้หมายรู้ สังขารความปรุงแต่งก็เป็นสมบัติของเราทั้งหมด วิญญาณผู้รับรู้ทางใจ ผู้รับรู้ทางอาการต่างๆ แล้วก็ส่งลงไปถึงใจ เมื่อสมบัติของเรามันแสดงตัวของมันว่าเราคือเรา เราคือเวทนา เวทนาคือเรา แต่เราลองคิดดูว่าเวทนาไม่ใช่เราลองเวทนาเวทนานั้นเป็นธาตุอันหนึ่งเท่านั้น ร่างกายของเราก็เป็นแค่ธาตุอันหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้เป็นอะไร เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ อากาศธาตุวิญญาณธาตุนั่น ร่างกายของเราไม่ใช่เป็นของสมบัติของเรานะ ร่างกายของเรานี่ยังจะต้องถมทับแผ่นดินเหมือนกับปู่ย่าตายายของเรา เหมือนกับบรรพบุรุษของเรานี่ เราเองก็ยังจะต้องถมทับแผ่นดินอันนี้อยู่ แต่ใจนั้นเป็นของเราที่เราจะต้องไปแสวงหาภพชาติต่างๆ เราเราข้ามเวทนาอันนี้ไม่ได้ คือเวทนามันมีอยู่ สุขขาเวทนา ทุกขาเวทนา อุเบกขาเวทนา ในระหว่างอารมณ์ที่มันตกอยู่ในอุเบกขาเวทนามันก็ว่างไปเลื่อนลอยไป แต่บัดนี้พอมันกลับมาหาทุกขาเวทนาบัดใจมันกลับมาอยู่กับเวทนาของความทุกข์ พอตอนที่มันไปอยู่กับความสุข เราก็โหดีอกดีใจ เหมือนกับแผ่นดินสูงขึ้นไปอีกร้อยโยชน์ร่างกายของเราก็สูงขึ้นไปอีกเกือบจะจดฟ้านึงเวลามันไปตกอยู่ในความสุข แต่พอมันมาตกอยู่ในความทุกข์ เราไม่พอใจใช่ไหมมันอ้าวแล้วเราแสวงหาทุกข์อ่ะเราแสวงหาธรรมล่ะนี่แหละที่ผู้หลวงปู่ชอบท่านพูดเมื่อห้าสิบปีก่อน เมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า ลองลบดู เดือนพฤศจิกา ห้าสิบเก้าปีก่อน ปี สองพันห้าร้อยเก้า ก็เกือบจะหกปี หกสิบปี ท่านบอกว่าเราไม่พอใจกับพระหัสดง แบกบาตรแบกกฎเพื่อจะเข้าป่าเข้าเขา เพื่อแสวงหาโมกขธรรม แต่พอทุกขังอริยสัจจังมันเกิดเท่านั้น มันเกิดความสับสนวุ่นวายขึ้นมาภายในจิตใจนี่ก็เป็นทุกขังอริยสัจจังชนิดหนึ่ง หรือมันเกิดความหนาวความเหน็บ นั่นก็เป็นทุกขังอีกชนิดหนึ่ง แต่เราบอกว่ามันเป็นสมบัติของเราล่ะ ว่ามันเป็นเราว่ามันเป็นของของเรา แต่พอเรารู้ว่ามันเป็นสมบัติของเราเป็นของของเรา ท่านบอกว่าให้พิจารณา ให้แยกธาตุแยกขันธ์ ให้แยกให้มันเป็นเห็นเป็นอาการต่างๆอย่างเราเรียนกรรมฐานน่ะ เรียนกรรมฐานข้อเดียวกันน่ะ เราบวชเณรบวชพระก็เรียนกรรมฐานข้อเดียวกัน ท่านเจท่านสอนเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ทันตานาคาโลมาเกสา ผมขนเล็บฟันหนัง ให้เห็นตามความเป็นจริงพระอุปัชฌาย์บอก ให้เราเห็นตามความเป็นจริง ในเมื่อเราเห็นตามความเป็นจริงคืออะไร ผมมันเป็นธาตุดิน ส่วนแข็งๆในร่างกายของเรานี่เป็นธาตุดิน ส่วนเหลวๆในร่างกายของเรานี่คือธาตุน้ำ ช่องว่างในร่างกายของเรา คือลมพัดเข้าพัดออกนี่คือธาตุลม ความอบอุ่นในร่างกาย คือธาตุไฟ นี่เรามีอยู่ครบสมบูรณ์ ที่มันมีปัญหาเพราะอะไรเพราะมันเห็นเป็นอันเดียว เห็นว่าคือร่างกายของเรา ไม่ได้เห็นว่ามันเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ลองเราแยกออกมาดูที่ว่าดิน ในร่างกายของเรากับดินข้างล่างโดยทั่วไป ที่มีอยู่เต็มโลกเต็มแผ่นดิน น้ำก็มีอยู่เต็มโลกเต็มแผ่นดิน ลม ก็มีอยู่ทั่วไป ไม่ว่าแต่ลมในร่างกายของเราเลยลมมีอยู่ทั่วไป ไฟ คือความอบอุ่นในร่างกาย ความอบอุ่นในร่างกายทำไมมันถึงเกิดความอบอุ่น มันเกิดการเสียดสี เมื่อมันเกิดการเสียดสีขึ้นมาก็คือก็เลยเกิดเป็นไฟคือความอบอุ่นขึ้นมา ร่างกายของเราเนี่ยมีการเสียดสีอยู่ตลอดเวลานะ เซลล์ในร่างกายมันมีการขยับตัวอยู่ตลอดเวลา เมื่อมันขยับตัวอยู่ตลอดเวลามันก็เลยเกินเกิดการเสียดสีขึ้นมา พอเสียดสีขึ้นมาแล้วก็เลยเป็นไฟเป็นความอบอุ่น นั่น แล้วอันนี้จะให้มันไปไหน ถ้าเราเห็นมันเป็นอย่างๆทุกข์มันจะไปเกาะอยู่ตรงไหน ทุกข์มันจะไปเกาะอยู่ที่ผมหรือที่ขนหรือที่เล็บหรือที่ฟัน หรือที่หนัง เอาหนังนี่มีมาแต่เมื่อเกิด ผมขนเล็บฟันหนังนี่มีมาแต่เมื่อเกิด กระดูกก็มีมาแต่เมื่อเกิด ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนี่มีมาแต่เมื่อเกิดเมื่อก่อนทำไมไม่เป็นทุกข์ ทำไมมาเป็นทุกข์ในระหว่างที่เรามาภาวนา เรามาปฏิบัติ พอเราเข้ามาปฏิบัติเราก็จะเห็นทุกข์อันนี้ ที่มันประจักษ์อยู่แก่ใจของเรา ในเมื่อมันประจักษ์อยู่แก่ใจของเราแล้วทุกข์อันนี้เราจะแบกมันไปถึงไหน แล้วเราจะหาบมันไปถึงไหนเราจะ อุ้มมันไปถึงไหน เราทำไมไม่วาง ถ้าเราวางลงไปเนี่ย เราจะขาดจาก สัญญชน์สังโยชน์ทั้งหลายเลย ถ้าเราวางทุกข์อันนี้ลงไปได้ เมื่อเห็นทุกข์ทำความเข้าใจกับทุกข์แจ่มแจ้งขึ้นมา ว่าร่างกายนี้เป็นธาตุอันหนึ่งเท่านั้น ใจของเราก็เป็นธาตุอันหนึ่งต่างหากไม่เกี่ยวกันกับร่างกายนี้เลย ร่างกายก็สักว่าแต่เป็นร่างกายเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเท่านั้น ธาตุดินน้ำลมไฟมีอยู่ทั่วไป ทำไมไม่เป็นทุกข์ ทำไมมันเป็นทุกข์อยู่ที่ร่างกายของเราเพราะเราไปยึด พอเราเข้าไปตั้งเราเข้าไปถือ ถ้าหากเราไม่เข้าไปตั้งเราไม่เข้าไปถือนี่ คนเขาตายกันทั้งบ้านทั้งเมืองเราเป็นทุกข์ที่ไหน คนเขาเดือดร้อนวุ่นวายกันทั้งบ้านทั้งเมืองเราเดือดร้อนที่ตรงไหน ภัยพิบัติเกิดขึ้นตลอดทุกบ้านทุกเมือง แต่เราไม่อยู่ในเหตุการณ์ของภัยพิบัตินั้นไม่เราไม่ได้เป็นทุกข์เป็นร้อนอะไรเลย อย่างไฟไหม้อย่างน้ำท่วม อย่างเกิดศึกสงครามมันเกิดขึ้นอยู่ทั่วโลกไม่เคยว่างไปจากโลกอันนี้เลย ภัยพิบัตินี้ไม่เคยว่างไปจากโลกอันนี้เลย ศึกสงครามก็ไม่เคยสงบไปจากโลกอันนี้เลย พระเจ้าพูดเมื่อ สองพัน ปีก่อนทุกวันนี้ก็ยังมี ไม่ใช่ไม่มีนะศึกสงครามแย่งสิ่งสมบัติ แย่งสิ่งอาหารการกินซึ่งกันและกันเท่านั้นแหละแย่งสิ่งสมบัติในโลกซึ่งกันและกัน นั่นน่ะคือศึกสงคราม ใครมีอำนาจมากแย่งเอาคนที่มีอำนาจน้อยมีอยู่แค่นั้น ในบ้านของเราในเมืองของเรานี่ก็มีการแย่งชิงกันอยู่ตลอดเวลา อาหารการกิน ไปดูสิในที่ต่างๆมีอยู่ทั่วไป คนที่มีโอกาสมากก็เอาให้มันเยอะ คนมีโอกาสน้อยก็เอาให้มันน้อยตามกำลังของตัวเองนั่น ฉะนั้น ความไม่ปกติสุขของโลกอันนี้มีอยู่เป็นตลอดมา และจะตลอดไป อย่างไฟไหม้ อยู่ทั่วโลกทุกวันนี้ ไหม้ที่โน่นก็มีคนตายไหม้ที่นี่ก็มีคนตาย ไฟไหม้ไฟป่า ไหม้เป็นหมื่นๆไร่บางแห่งบางแห่งก็ไหม้เป็นพันๆไร่แล้วแต่ ก็มีคนตายนะ แต่เราเดือดร้อนตรงไหนนะ เพราะเราไม่ได้อยู่เหตุการณ์ตรงนั้น แต่ลองเราเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นดูสิ มหันตทุกข์ก็เกิดขึ้นกับทุกคน นั่น เรายังมีโอกาสดีกว่าคนอื่นเรามีทางที่หลบหลีกออกไป อยู่ในสถานที่ที่มันมีความสงบสุขนั่น มันมีโอกาสดีกว่าคนอื่นเยอะแยะ คนอื่นเขาเดือดร้อนมากกว่าเราอีกมากมาย ไม่มีอาหารการกิน ไม่มีที่อยู่ที่อาศัยไม่มีที่หลับที่นอน มากมายคนในโลกนี้ ไปดูบ้านเมตตาบ้านกรุณาบ้านมุทิตาบ้านอุเบกขาหนึ่ง ไปดูแล้วบ้านคนพิการหนึ่ง เราเกิดมาเนี่ยเราไม่พิการเนี่ยบุญนักหนาแล้วพ่อแม่เขายังเลี้ยงดูปูเสือมาอย่างดี ถ้าเราไปตกอยู่ในภาวะอย่างนั้นนะบัดมันจะมีความสุขสบายที่ตรงไหน ฉะนั้นเรามาปฏิบัติเราเพื่อจะเห็นภัยอันนี้แหละ เราเห็นภัยของความเกิดแก่เก็บตายอันนี้ เราเห็นภัยของการท่องเที่ยวในวัฏฏะนี่มันเป็นทุกข์ แม้แต่ร่างกายของเราไปยึดมั่นถือมั่นนี่มันก็เป็นทุกข์อย่างมหันตทุกข์แล้ว แล้วถ้าหากเรายังต้องเกิดไปอีกต่อไปในภายภาคหน้าอีก เกิดซ้ำๆซากๆอีกนี่มันจะทุกข์ขนาดไหนนั่น ก็เรียกว่าทุกข์จนตาย ลำบากจนถึงไหนลำบากถึงตาย เรามีความสุขสบายขนาดนี้เรายังว่าเราไม่สบายอยู่ ลองพิจารณาดูสิ ลองวางดูเท่านั้นแหละ พอเราวางมันก็ถึงที่สุดของทุกข์เลย อันนี้เมื่อเรามาถึงทุกข์แล้วเราไม่วางทุกข์มันก็เลยเป็นทุกข์ล่ำไป แต่ถ้าหากเราวางปุ๊บมันก็สลัดออกไปหมดมันจะโล่งไปหมดเลยแบบนี้ ร่างกายของเราก็จะเหมือนใจของเราเหมือนกับลอยอยู่ในอากาศ ถ้าเราวางทุกข์ลงไปได้ แต่นี่เราวางไม่ลงวางไม่ลงมันก็ต้องเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้มันยังจะทุกข์ไปอีกช้านาน ฉะนั้นวิธีการพิจารณาวิธีการไข้ควรวิธีการปฏิบัติ เราต้องสลัดทิ้งมันเรื่อยไป เราแบกดินแบกหินมา เมื่อเราไปเห็นเพชรนิลจินดา ไปเห็นแก้วแหวนเงินทองเราก็ต้องทิ้งดินก้อนนั้นออกไป ในเมื่อเราไม่ทิ้งดินแต่เราอยากได้เพชรนิลจินดามันก็เอาไม่ได้ เพราะมันแบกเต็มแรงแล้วนั่น เราจะเอามาเพิ่มอีกก็เพิ่มไม่ได้เดี๋ยวก็หลังหัก ฉะนั้นเราต้องทิ้งดินก้อนนั้นออกไปก่อน แล้วเราถึงไปเอาเพชรนิลจินดา เมื่อเราไปเจอเพชรนิลจินดาที่มีราคามากกว่า ของที่เราถืออยู่เราก็ต้องเอาของที่มีราคามากกว่า นั่นคือผู้ฉลาด เรียกว่าผู้พัฒนาแล้ว เราเข้ามาพัฒนาตัวเราเราก็ต้องเข้าใจตัวของเรา เมื่อเราเข้ามาถึงธรรมเราก็ต้องพิจารณาธรรมให้เห็นตามความเป็นจริง ธรรมมันอยู่ที่ไหนรูปธรรมนั่นเป็นของใคร รูปธรรมก็เป็นของเรา นามธรรมก็เป็นของเรา แล้วเราจะทำความเข้าใจกับธรรมอันนี้ได้ยังไง ก็คือวาง ถ้าเราวางใจของเราก็จะสว่างขึ้นมา มีแสงสว่างอันมากมายไปกว่าเก่าอีกนั่น เราก็จะเข้าใจว่าโอ้ เราอุตส่าห์ทนุถนอมมึงมาช้านานร่างกายอันนี้ แต่แล้วมึงก็มาเป็นพิษเป็นภัยกับกูเองเอง มาเป็นพิษเป็นภัยกับเราเองให้เป็นทุกข์เป็นร้อนเดือดร้อนวุ่นวาย แต่พอเราวางลงไปแล้วร่างกายอันนี้เราก็ขอบคุณมัน ในร่างกายอันนี้เพราะเรามีร่างกายอันนี้เลยเราถึงได้เห็นธรรม เราเห็นว่า ทุกขังอริยสัจจังมันอยู่ในร่างกายอันนี้ ฉะนั้นวิธีการพิจารณาวิธีการไข้ควรไตร่ตรอง มันก็ต้องยึดตามแนวทางของผู้เจ้า หรือยึดตามแนวทางพระสงฆ์สาวก นิสัยของเรา อุคติปัญญู วิปติปัญญูเนยยะปทะปรมะ คนที่เห็นปุ๊บ สลัดทิ้งไปได้เลย เมื่อเห็นทุกขังอริยสัจจังเรียกว่าอุคติปัญญู วิปติปัญญู พอเห็นแล้วก็ต้องเอามาไข้ควรไต่ตอง แล้วก็ วางมันลงไปได้ อันนี้เรียกว่าวิปติปัญญู เนยยะ ต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังหรือไข้ควรไต่ตองอยู่ตลอดเวลา เราถึงจะวางลงไปได้ ส่วนปทะปรมะ อันนั้นเรียกว่าคนตายเคลื่อนที่ ไม่ยอมจากจะขึ้นมาพัฒนาตัวเอง แต่ก็ถ้าเราตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเราก็ได้ไม่ได้ยากเย็นอะไร ไม่ว่าเราจะเป็น เนยยะ หรือไม่ว่าเราจะเป็นปทะปรมะหรือไม่ว่าไม่ว่าเราจะเป็นวิปติปัญญูก็ตามอุคติปัญญูก็ตาม ถ้าเราเอาใจใส่ตัวของเรา มันไม่เหลือวิสัย ที่เราจะวางลงไปได้ แต่นี้เรา เราคิดเห็นอะไรมีค่ามากกว่าใจของเรา ลองมาพิจารณาดูที่ว่าเราเห็นค่าอะไร ในโลกอันนี้ ว่ามันมีค่ามากกว่าใจของเรา ใจของเราที่ท่องเที่ยวในวัฏฏะมาช้านาน แล้วเรายังจะต้องปล่อยให้มันท่องเที่ยวต่อไปอีกด้วยหรือ แค่ชาตินี้ก็เห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นทุกข์ขนาดนี้ ถ้าชาติต่อๆไปไม่มีคำสอนของผู้เจ้าเลย เป็นสุญญกัป มันจะ เบียดบังกันมากแค่ไหน ขนาดที่ว่ามีธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้า มีอยู่ประจำโลก แต่ผู้คนมันก็ยัง เอารัดเอาเปรียบกันมากขนาดนี้ ถ้าไม่มีคำสอนของผู้เจ้าเลยเป็นสุญญกัป คือไม่มีคำสอนของผู้เจ้าเลย สัตว์โลกมันจะเบียดเบียนมากขนาดไหน เราลองหลับตาดูก็ได้ อย่างทุกวันนี้มันก็ยังเบียดเบียนกันอยู่ตลอดเวลา และตลอดไปเราเองก็ถูกเบียดเบียนมาตลอด อะไรที่มาเบียดเบียนเรา ความแก่ ความเจ็บไข้ได้พยาธิ ความเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีหรอก คนที่เกิดมาในโลกเนี่ยว่าไม่มีโรคาพยาธิในตัวเอง มีด้วยกันทั้งหมด แต่ว่าจะมีมากมีน้อยแสดงอาการมากอาการน้อย แล้วแต่ แล้วแต่กรรมและผลของกรรม ขึ้นอยู่กับกรรมขึ้นอยู่กับผลของกรรม จะเป็นขันธวิบากหรือกรรมวิบากแต่ละคนที่สร้างมาด้วยกันทั้งนั้นนั่น ฉะนั้นถึงว่าการปฏิบัติหรือทำความเข้าใจในภาคปฏิบัติ เราจะต้องทำความเข้าใจถึงที่สุดของทุกข์ เมื่อเรามาเห็นทุกข์แล้วเราก็ วางทุกข์อันนั้นลงไป จิตใจเราก็จะเบาสบายขึ้นมา โอ้โหเราอุตส่าห์ทนุถนอมมาตั้งช้านาน แล้วมันมาแสดง ให้เราเห็นความจริงคือธรรม เมื่อเราได้เห็นธรรมแล้วเราจะไปหาที่ไหนบ้าง คำสั่งสอนของพระเจ้าอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใจของเรานั่น อันนี้เนี่ยที่เรียกว่าทุกขังอริยสัจจังเราเห็นแล้วเรารู้แล้วเราเข้าใจแล้ว เราก็วางไปแล้ว ไม่มีอะไรที่จะต้องมาวางอีกนั่น รู้แล้วก็คือไม่มีอะไรที่จะต้องมารู้อีก ไม่ว่าจะในภพไหนภูมิไหนก็ตามเรารู้แล้วเราได้ศึกษามาพอแล้ว แล้วเราก็ไม่ต้องการที่จะรู้มันอีกต่อไป ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติในธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า เรารู้แล้วรู้เลย เราวางแล้ววางเลยไม่ต้องเอากลับมาอีก ก็ดูตัวอย่างง่ายๆอย่างเราม้วนน้ำลายออกไป แล้วจะเอาน้ำลายก้อนนั้นกลับเข้ามาใส่ปากเราอีกไหม หรือเราคักเสมหะออกไป แล้วเราจะเอาเข้ามายัดใส่ปากเราอีกหรือเปล่าเราไม่เอามา คือเรารู้แล้วรู้เลย
ขอเชิญทุกท่านร่วมกิจกรรมทำบุญเนื่องในวันสงกรานต์ในวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีเททองหล่อรูปเหมือน หลวงปู่เสากันตสีโลหนึ่งองค์ รูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหนึ่งองค์ รูปเหมือนหลวงปู่สาครธัมมาวุโธสามองค์ ในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ ร่วมบริจาคปัจจัยสนับสนุนโครงการต่างๆของหลวงปู่สาครธัมมาวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดเวฬุวันสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง